ทุกคน พามงพาเมียมากินข้าวกินน้ำ แบบว่าพามากินหรูอยู่สบายนะ นั่งพื้นหั่นเอ้ย
มาแล้ว
พูดนะเอาก้อนเอาก้อนเอาก้อน เบิ้งสุนเจ้า เบิ้งไหม โย่ เนี่ยความแซ่บนะเห็นบ่ ขี้ปลาคมๆเห็นบ่บ่ถอยออกมาพี่ตืม
หอยหยัง
เอ้า
หอยแนวใด
มันบ่ได้อ้อมกันเนาะฮาสุเนาะ
เอ้า
เออ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ย เบิ่งแม่งแม่แม่โอ้ยเออ
กันเด้อพี่น้อง
เอาไข่รถ ตานั่นละได้ละบักเนต
อืมเผา
ดึงออกดึงออก ดึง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 อันนี้ออก เน็ต
ควัน
บ่แม่น โอ้ยควันก็ควันก็ควันไปรถนะ นี่นี่ เอาไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ นี่ นี่โอ้
เอามันมอดเป็น
หมดแล้ว นี่ นี่ ยืนอยู่หั่นแหละบ่กินก็ได้เจ้ามันควัน บ่ขายออกซั่นน่ะ เออ อืม ติดมือแล้ว เข้าห่านติดมือ นะของที่น่ะ เออแซ่บเฮ้ย เอาป่าคือแบบป่าปิ้งบ่สุกคือแซ่บอ่ะ อันนี้ผักหยังเนี่ย ผักหยัง
กินมัน
บ่ฮู้
โอ้
กินรถบ่ตายดอก
อืม
น้อยมึงน้อย
เฮ้ยแซ่บเฮ้ยมันตั้งแซ่บนะคันปิ้งอันนี้นะ
อืม
ไปห้องเธอเราบ่แซ่บเนาะ
เมื่อยๆมาแล้ว
เห็นหน้าลูกหน้าเมียบ่แซ่บ อืมอืม ตัวใหญ่บ่อยากสุกมันสิหวาน
อืม
อืม
เนื้อมันมันหวาน
อืม อืม
กูแซ่บจ้ะ
อืม
อร่อยอร่อย
อ๋อสุดยอด
แซ่บที่สุด
เลอะโอ้นี่เลอะเลอะ
วู้ยังมีอายอยู่
แซ่บหลายว่าจังได๋แซ่บ ลำเสมอ
ลำมาได้ใส่
ภาษาเราถึงลำเสมอ